สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภษมน เปรยะโพธิเดชะนะคะ อยู่ชั้นป .6/1 เลขที่ 12 ชื่อเล่นว่านาโนค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องชาวนาและงูเห่าค่ะ เช้าวันหนึ่ง ชาวนาได้ตื่นขึ้นเพื่อที่จะไปทำงานที่ทุ่งนาของเขาตามปกติ แต่วันนี้นั้นเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น คือเขาเจองูเห่าตัวหนึ่ง นอนเหนื่อยและสลบอยู่ที่ทุ่งนาของเขา เขามองมันด้วยความสงสารและค่อยๆนั่งลง เพื่อเอางูเห่าเข้าสู่อ้อมกอดเพื่อให้มันได้รับไออุ่น แต่อีกไม่นานเมื่องูเห่าฟื้นตัวขึ้น มันกลับฉกชาวนาด้วยความแรง ชาวนาได้ล้มสลบลงไปและตายในที่สุดเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ อย่าไว้ใจผู้ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเรา แนวทางการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราก็คือ ไม่ไว้ใจ หรือว่าให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตของเรา ขอขอบคุณพี่ครูวินัยที่ช่วยให้ความรู้ วิชาภาษาไทยในยุคโควิด ที่สอนภาษาไทยได้อย่างสนุกและทันสมัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ